ผมมันขึ้นมา สวัสดีครับ ผมอัครเดชศรีวิพัฒน์นะฮะ บก.Siam Media ทำอีกครั้งหนึ่งฮะ เมื่อกี้ไม่ค่อยพร้อมผมยุ่ง วุ่นวายไปหมด ก็คงกลับมาพูดเรื่องเดิม คือเรื่อง ลงคะแนนเสียง ว่าจะเอาผู้ว่าการเกวิน นิวซัมผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย หรือไม่เอา ตาม ต้องเป็นมติประชาชนส่วนใหญ่ นะว่าจะ ลงคะแนนโหวต no หรือโหวต yes ปรากฏว่าโหวต no นี่ เหมือนกับว่าจะไม่ไม่เอานะแต่ความจริงถ้าโหวต no แปลว่าเอา <laughs> มันงงๆอยู่เหมือนกันนะ ก็เป็นทริคของ นักการเมือง ที่จะทำให้คน ลงคะแนนเสียง ไล่ ผู้ว่าออกไปจากตำแหน่ง ซึ่งซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ รัฐแคลิฟอร์เนียนี่มัน มันเป็น เขาเรียกว่า blue state คือประชาชนกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นสมาชิกของพรรค ดิโมแครต เป็นฐานเสียง ที่สำคัญมากของ พรรคดิโมแครต โดยแม้แต่โจไบเดนกับ คามาลา ฮาริส ก็ลงมาช่วย หาเสียงว่าให้ประชาชน ลงคะแนนเสียง no no ฟังแล้วเหมือนเหมือนกับไม่เอา ไม่ใช่ no นี่แปลว่าเอา ผู้ว่าการอยู่ในตำแหน่งต่อไป แล้วก็ผลก็ออกมา ชนะท่วมท้นเลยนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ลงของผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียง เป็นเป็นอันว่าผมจะไม่พูดถึงคู่ต่อสู้ ตัวเต็งของพรรครีพับลิกันที่ส่งมา ท้าชิงตำแหน่งนะฮะ เขาก็ต้องการที่จะ พลิกให้ ผู้ว่าการ แครีแกรีวินนิวซัม หลุดออกไป ซึ่งมันมันเป็นไปไม่ได้เลย ยากมากนะ เพราะว่าผลที่ออกมา ก็เห็นเห็นชัดแล้ว สองต่อหนึ่ง คนไม่เอา ผู้สมัครฝ่ายพรรครีพับลิกัน ก็คงจะมีแค่นี้นะฮะ สนุกสนานกันไป คนอย่าลืมนะฮะว่าคนที่จะลงคะแนนเสียงได้ ต้องเป็น พรรค เอ้ย ต้องเป็น พลเมืองอเมริกันนะฮะ คนที่มีใบเขียวยังลงไม่ได้ คุณก็ต้องรอ ให้ครบ ที่เขาต้องการ แล้วก็คุณก็ควรจะไปเปลี่ยนไปเป็นพลเมืองอเมริกัน ตามแต่ที่ยังอยู่ในประเทศนี้ก็ควรจะเป็นพลเมืองอเมริกัน แล้วมันก็มีผลที่ดีกว่านะไม่ต้องมากลับมาถ้าเกิดไปอยู่เมืองไทยก็ไม่ต้องกลับไปกลับมา อยู่ได้แค่สองปีมากที่สุดถ้าผมจำไม่ผิดนะคนสำหรับทุกคนที่มีใบเขียว ก็ต้องกลับมาต่อใบเขียวใหม่ หรือไม่ก็ต้องแต่ว่าคนอเมริกันส่วนมาก ก็ถือสองพาสปอร์ตเข้าเมืองไทยก็ใช้ พาสปอร์ตไทย ออกเข้าอเมริกันก็ใช้พาสปอร์ตอเมริกันก็ทำกันมาอย่างนี้ สิบกว่าปีแล้วก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ